แล้วนะกลุ่มแรกที่เข้ามามีสามท่านเชิญหน่อยครับ สามท่านนี้เป็นกลุ่มแรกแรกแรกเลยหรือเปล่า
ครับแรกๆครับ
น่าจะเป็นแรก
แกมกลุ่มแรกๆเลยนะออกจากย่าโมกี่โมง
เก้าโมง
เก้าโมง
เก้าเก้า
เก้าโมงตรงเลย
บอก
มาถึงนี่ สิบเอ็ดโมงเที่ยงพอดี มาเที่ยงพอดีก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถูกไหมเก้า เก้ากับสิบสอง
ครับ
สามชั่วโมง
เท่าไหร่
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงเป็นยังไงมั่งเหนื่อยไหม พี่อายุเท่าไหร่
หกสิบเก้าครับ
ชูสองนิ้วยังสู้พี่ครับ
หกสิบแปดครับ
เป็นจิตอาสาทั้งนั้นเลยครับ
หกสิบแปด
ครับทำเพื่ออะไรครับ
ก็ก็ ด้วยใจครับเพราะว่า
อ่าโอเคพี่มาจากไหน
จากเพชรบูรณ์ครับ
จากเพชรบูรณ์
ครับผมประจวบคีรีขันธ์ครับ
ประจวบคีรีขันธ์
บางบัวทองนนทบุรี
บางบัวทองนนทบุรีพี่อยู่ในกลุ่มของนักปั่นปั่นเอ่อปั่นปั่นบุญ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่ามีกิจกรรมอะไรจะต้องเข้าร่วมกันหมด
ส่วนมากจะเข้า
ใช่ไหมฮะเข้าร่วมกันหมดโอเคพี่คิดยังไงกับงานนี้ทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อสังคมครับเพื่อ
ทำเพื่อสังคม
ครับ
ทำเพื่อส่วนรวม
ส่วนรวมครับ
ทำเพื่อสาธารณประโยชน์
นะฮะ ทำเพื่อสาธารณประโยชน์
อยู่ที่ใจว่าเราว่างแล้วทำมีจะทำสาธารณประโยชน์ได้ก็ทำนะครับ
โอเคครับตอนนี้พี่ๆทั้งหลายอายุมากแล้วก็รีตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
นะครับปกติก็เคยเป็นข้าราชการหรือเคยทำงานมาก่อนแต่ด้วยใจรักของนักปั่นนะครับปั่นมานานยังพี่
ผม สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีครับงานนี้ผมอยากให้พี่ครับเชิญเลยครับเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงพี่นะฮะหากใครที่เห็นคลิปนี้แล้วจะร่วมทำบุญจะทำบุญได้ยังไง
อ๋อ
เป็นการทำบุญปั่นปั่นบุญเพื่อครับเพื่อโรงพยาบาล
ครับ เพื่อโรงพยาบาล
ปากน้ำหนองสวน
ปากน้ำหลังสวน
เพื่อโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ซ่อมอาคารผู้ป่วย
ซ่อมอาคารผู้ป่วย
ครับ
นะฮะเป็นการซ่อมอาคารผู้ป่วยนะครับเอ่อก็ร่วมกันนักปั่นทั้งหมดสามสิบท่าน ครับมากันด้วยจิตอาสากันจริง
จิตอาสาครับ
ใช่ครับผม
ๆอ่าโอเค
ได้สุขภาพได้สุขภาพด้วย
เราถามว่าเอ่อ พี่ได้สุขภาพยังแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับ
ครับโอเคเป็นยังไงมั่งร่างกายหลังจากปั่นมาแล้วสามชั่วโมง
ปกติไม่มีปัญหาอะไร
เฉยๆครับ
ไม่มีปัญหาอะไรปกติพี่ก็ปั่นกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่คือกลุ่มปั่นจิตอาสา ปั่นปันบุญครับท่านผู้ชมครับหากใครได้เห็นกลุ่มนี้แล้วจะเดินทางตั้งแต่ นครราชสีมาวันที่ห้าวันที่ห้ามีนาคมนะจะไปสิ้นสิ้นสุดที่ปากน้ำหลังสวน
วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าใช้เวลาปั่นประมาณสิบวัน
สิบวัน
ตามโครงการคืนนี้พักที่ไหนครับ
วัด
ปากช่องวัดจันทึกครับ
วัดจันทึกได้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 เคลียร์กับทางพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เออเรียบร้อยแล้วโอเคทุกวางวางแผนไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านที่มีจิตใจ อยากทำบุญร่วมกันนะครับปักคนละสิบบาทยี่สิบบาทท้ายตรงนี้ได้เพื่อทำบุญนะครับปั่นปันบุญครับท่านผู้ชมนะฮะท้ายรถของเอ่อเอ่อเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งขอขอครับครับ ครับทางด้านท้ายนี่คือรถรถปั่นนะครับท่านผู้ชมรถของอันนี้เป็นรถของบุคคล ของใครของมันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผม
นะเอาละครับเริ่มทำบุญพี่หันหน้ามองหน่อยขอบคุณมากครับร่วมทำบุญกันเลยครับพี่ปั่นปั่นบุญครับอันนี้
มองมอง
อ๋อให้เขาใส่กันเลยครับพี่ครับโอเคร่วมด้วยนะครับตรงนี้ครับเพื่อโรงพยาบาล ปากน้ำหลังสวนครับสิบห้าวันทำการวิ่งจากนี่ยี่สิบบาทสิบบาทเหรียญบาทก็ได้ครับท่านผู้ชมนะร่วมใจบุญสุนทานด้วยกันขอบพระคุณมากครับพี่ปั่นปั่นบุญครับท่านผู้ชมยังมีมาอีกยี่สิบเจ็ดท่านนะครับตอนนี้กลุ่มแรกเข้ามาแล้วนะฮะสามท่านเดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบเจ็ดท่านจะเข้ามาพักกันที่นี่
ครับ
นะครับโอเค อ๋อนี่ครับนี่ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
โครงการปั่นปันบุญนะครับท่านผู้ชมหากได้ดูคลิปนี้แล้วได้เห็นนะครับท่านผู้ชม
ระยะ ระยะทางแปดร้อยสามสิบหกกิโลเมตร
ระยะทางทั้งหมดแปดร้อยสามสิบหกกิโลเมตรในการวิ่งครั้งนี้ในการขับปั่นปันบุญครั้งนี้
ครับ
นะครับ สมัครถ้าสมมติว่าจะ ส่งผ่านบัญชีได้
ได้สามหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่เจ็ดธนาคาร
ขีดแปดยังไม่มีพี่
ขีดแปดธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพเป็นธนาคารของใครครับ
ธนาคาร
น่าจะเป็นธนาคารผ่านของ
ของพระราชพระราชพระราชวิจิตรปฏิภาณ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นพระ
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นประธาน
ประธาน
ในการจัดงานครั้งนี้
ครับผม
พระองค์นี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ชุมพร
อยู่ที่ชุมพรครับปั่นปันบุญพี่ยี่สิบบาทเองพี่ร่วมเลยโอเคพี่
โอ
ครับต้องขอบพระคุณมากพี่จากที่ไหนครับเนี่ย
้
กรุงไทยครับ
จากธนาคารกรุงไทยพี่ไม่ปล้นมาเลยครับพี่ปล้นมาเยอะๆเอามาช่วยกันทำบุญครับผมพูดเล่นนะพี่เดี๋ยวเขาจับผม
อนุโมทนาสาธุนะครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวยังมีมายี่สิบเจ็ดคันครับ ครับเขาปั่นตั้งแต่วันนี้สิบ
ใต้อะครับ
ครับลงปากน้ำหลังสวนครับครับพี่ขอบพระคุณมากเลยครับร่วมปั่นทำบุญด้วยกันเออครับ
นอกจากนั้นเรายังมี คิว อาร์ code อีกนะใครจะ
มีอะไรครับ
เชียร์คด
คิว อาร์ code ใครจะผ่านทางนี้ก็ได้
อ๋อ คิว อาร์ code นี่หมายความว่าไงครับ
นี่นี่นี่ตัวนี้
เอ่อ คิว อาร์ code นี่หมายความว่า คิว อาร์ code แล้วก็บริจาคได้เลย
บริจาคใน
โอเคครับอืม ครับปั่นปั่นบุญเพื่อโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนครับท่านผู้ชมอืมก็อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวได้เยอะพี่ <laughs> นะครับก็ยังดีนะฮะ หิวกันแล้วยังอะพี่
ก็พอประมาณ
ก็พอประมาณอันนี้ ท่านผู้ชมครับโอเคมาอีกแล้วครับคุณป้าโอเคขอบพระคุณมากจากที่ไหนเนี่ย เป็นแม่ค้าแถวนี้
รู้สึกอยู่ร้านนี้
ขายไส้กรอกเดี๋ยวผมจะถ่ายไส้กรอกนี่ครับคุณป้าร้านไส้กรอกไส้กรอกอีสานนะครับอยู่ตรงนี้ใครเข้ามาปั๊มปตท โอเคครับปตทอย่าลืมไส้กรอกป้าอะไร ป้าวิจิตาครับท่านผู้ชมนะป้าวิจิตาเป็นผู้มีใจบุญสุนทานบริจาคยี่สิบบาทครับท่านผู้ชมครับอืมโอเคครับท่านผู้ชมครับปั่นปันบุญครับเพื่อโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนซ่อมแซมอาคารผู้ป่วย ผู้ป่วยอะไรครับ
ผู้ป่วยทั่วไป
ผู้ป่วยทั่วไปมันเป็นยังไงทรุดโทรมมากเหรอครับ
อ่าทรุดโทรม
ทรุดโทรมแล้ว
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลแล้วมันได้น้ำทะเลมันกัดเซาะมา
โอเคครับก็เป็นภัยทางธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
อ่าโอเคครับ
พวกเราก็มีจิตอาสาช่วยกัน
รอผู้มีจิตอาสาช่วยกัน
ช่วยกันโดยที่ไม่โดยที่ว่าเราสมัครใจมาเอง
ครับ มาสมัครใจมาเอง
สมัครใจมาเอง
อ๋อโอเคทุนทรัพย์ต่างๆเป็นของผู้ปั่น
ตัวเอง ของมันเอง
ของผมปั่นเองแต่นี่กินข้าวอ่ะเอาเงินที่ไหนกิน
ก็เงินตัวเอง
เงินตัวเองโอ้จิตอาสากันจริงๆครับท่านผู้ชมครับร่วมกันเลยนะครับทำบุญวันนี้
ครับ เราทำบุญด้วยใจ
ตอนนี้นะครับผมมาสัมภาษณ์กับทางผู้จิตอาสาที่เข้ามาร่วมปั่นวันนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะยังเอ่อยังมาไม่อีกประมาณสักเอ่อยี่สิบเจ็ดท่านทั้งหมดสามสิบท่านนะเปล่า
ครับประมาณสามสิบท่าน
มากันด้วยคำว่าจิตอาสาโดยตรงนะครับร่วมทำบุญเลยครับท่านผู้ชมโครงการปั่นปันบุญครับท่านผู้ชมครับ
นอนมาชุดให้อยู่นู่น
มาอีกชุดหนึ่งแล้วเชิญเลยครับทางนี้เลยบอกมาชุมนุมกันตรงนี้ <laughs> กำลังคือถ่ายทำอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้สัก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 ปึ้งหนึ่ง นะ ร่วมทำบุญครับนะฮะปั่นปันบุญครับท่านผู้ชมนะเพื่อโครงการครับปั่นปันบุญจริงๆนะครับนี่ครับเป็นอีกท่านแล้วครับพี่จากที่ไหนครับ
จากบุรีรัมย์ครับ
จากบุรีรัมย์โอเคครับขอบพระคุณมากพี่ครับโอโอเคเอาเลยครับพี่ปั่นปันบุญครับท่านผู้ชมครับ ครับโอเคคนของเราก็เป็นมัคคทายกให้บุญให้ทานกันเลยครับ <laughs> โอเคครับอย่าถือสานะครับพี่ครับ
สาธุลูกสาธุ
พี่ต้องขอบพระคุณพี่มากจากที่ไหนครับ
อยุธยาอยุธยา
สาธุ
โอเคครับพี่ขอบพระคุณมากครับปั่นปันบุญกันจริงๆครับวันนี้ครับเด็กน้อยยังร่วมทำบุญเลยครับท่านผู้ชมครับ มันเกะกะไหมครับเนี่ยเดินหน้าหน่อยมันหน้าห้องน้ำเขามาดักคนเข้าห้องน้ำเลยกระเป๋าล่วงกันเป็นแถวแล้ว
อย่างตอนนี้ยังไม่
ห้องน้ำชายห้องน้ำผู้หญิงอยู่ตรงนู้นนะครับ
ฮะ แม่ประกาศห้องน้ำเฉยเลยพี่ยังมาจอดตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้ มาจอดตรงนี้ดัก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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยพี่ ตรงนี้เลยครับ ครับปั่นปั่นบุญครับท่านผู้ชมครับหากใครสนใจเชิญเลยครับตอนนี้นะฮะเราจะปั่นไประยะทางแปดร้อยสามสิบหกกิโล แปดร้อยสามสิบหกโลจากเอ่อออกสตาร์ทที่โคราชเมื่อเช้านี้เก้าโมงเช้าครับท่านผู้ชมครับ
ยาโมจากยาโม
จากเอ่อลานย่าโมอนุสาวรีย์ลานย่าโมครับท่านผู้ชมครับอืม ตอนนี้นักปั่นเข้ามาแล้วประมาณห้าท่านเหลืออีกยี่สิบห้าท่านครับเรากำลังจะเข้ามา
เจ้าหน้าที่ที่ปั่นจะต้องมีบัตรประจำตัวติดที่ที่
อ่าโอเคครับอันนี้เป็นใบ certificate เลยเป็นใบรับรองนะฮะว่าเรามาทำบุญจริงๆไม่ได้มาหลอกลวงถูกไหมครับนะครับโอเคครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกเรื่องเงินสดนะครับโอนผ่านบัญชีได้กรุงเทพครับสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็ขีดเจ็ดศูนย์เก้าสี่หนึ่งขีดแปดครับท่านผู้ชมครับ เอามาจอดทางนี้เลยพี่มาจอดทางนี้เลยเดี๋ยวกินทางนี้ <laughs> โอโอเคครับไส้กรอกนี่ครับอุดหนุนไส้กรอกคุณป้า อีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่เอาวิจิตรา
ป้าวิจิตาอุดหนุนไส้กรอกครับ โอเคครับต้องขอบพระคุณมากเลยครับคุณป้านะฮะครับ
ขอบคุณมากนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยกัน
อืม <laughs> อืมนี่ครับอืม โอ้ท่านผู้มีใจบุญครับ จากที่ไหนพี่
ตลาดคลองเตยครับ
ตลาดคลองเตยโอ้พี่รบกวนนิดนึงการทำบุญ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะทำมากแต่พี่มีใจบุญสุนทานเท่าไหร่ห้าร้อย ครับโอเคครับเสียบหลายอันเลยพี่เสียบหลายหลายใบ ให้มันเยอะหน่อยพี่พี่ช่วยเขาเสียบหน่อยพี่
อ๋อ
อืมอืม
จะรดจะรด
ครับอันนี้มาจากคลองเตยเลยนะครับสมเอ่อพี่ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองครับพี่ครับครับตรงนี้นะฮะปั่นเป็นการปั่นปันบุญครับถึงปากน้ำหลังสวนครับพี่ครับ ภายในสิบวันระยะทางแปดร้อยสามสิบหกกิโลครับ ครับเพื่อจะสมทบทุน ทำนุบำรุงโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆมีความสุขมีความเจริญนะครับเดินทางปลอดภัย
ครับพี่ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ จัด <laughs> ครับท่านผู้มีใจบุญสุนทานจากกรุงเทพมหานครครับเขตคลองเตยครับได้ร่วมมาทำบุญทั้งหมดห้าร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ อืม ใช่มันต้องทำบุญเริ่มกันทำบุญครับ ครับรวมทำบุญด้วยกันครับพี่ครับผู้มีจิตศรัทธาครับยี่สิบบาทก็ได้นะครับทำบุญสร้างทำนุบำรุงโรงพยาบาลครับของจิตอาสาครับท่านผู้ชมครับ ทุกคนที่มานี่มาจากหลากพื้นที่นะหรืออยู่ในกลุ่มกัน
มาจากหลากพื้นที่แล้วก็เป็น
มาจากหลากพื้นที่แล้วก็รู้จัก
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันแล้วก็
เป็นเพื่อนกันที่ติดต่อกันมานาน
อ่าเชิญชวนกันมาครับ
อันนี้เป็นชมรมไหม เป็นชมรม
ก็มีชมรมแต่ผมไม่ได้สังกัดชมรมอะไร
มาสองคนชมรมก็คือไปทั่ว
มีเพื่อนชวนมาก็มา
อ๋อโอเคครับอืม วันนี้ทั้งหมดสามสิบท่าน
ครับครับ
ออกจากโคราชมาเมื่อเช้านี้
ครับครับ
อืม
มากันเรื่อยๆเลย
อืม ครับ หน่อยครับพี่จากที่ไหนครับพี่ครับ
ขับรถบรรทุกครับผม
ขับรถบรรทุกโอ้โหพี่อยู่อยู่ที่ไหนอยู่สายไหน
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพ
ครับผม
โอ้ก็ร่วมทำบุญด้วยนะครับโอเคหนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับสมทบทุนอันนี้นะครับพี่โครงการปั่นปันบุญ
แต่สิ่งดีๆมีความสุขมีความเจริญ
สิบวันสิบวันถึงปากช่องเอ่อสิบวันถึงนี่ครับพี่สิบวันครับนี่ครับโครงการเอ่อเป็นโครงการของเอ่อทางพระอาจารย์ร่วมกับทางโรงพยาบาลครับ
ทางปลอดภัย
ครับเงินรายได้ทุกอย่างไม่ได้เข้าพกเข้าหองนี่นะครับขนาดกินต้องกินกันเองเลยครับพี่
ข้าวต้องจ่ายเองครับ
ครับอันนี้พอดีผมลงโฆษณาให้ลงโปรโมทให้ครับพี่ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ ปั่นปันบุญครับท่านผู้ชมครับนะฮะ โอ้ได้แล้วเยอะแล้วตรงนี้
สามสิบเจ็ดกิโลครับถูก
<laughs> สามเจ็ดกิโล อืม
สามสิบเจ็ดกิโลก็ค่อยออกตอนก็
มีผู้หญิงมามั้งไหมเป็นผู้ชายทั้งนั้น
ผู้หญิงอยู่ สามสี่คน
มีผู้หญิงสามสี่ท่านด้วยอ่าโอเคครับก็มาร่วมทำบุญด้วยกันครับท่านผู้ชมครับนะรายการปั่นปันบุญครับตอนนี้คณะนักปั่นของเราเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วประมาณสักสิบกว่าท่านแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็พักผ่อนตามอิริยาบถนะครับเดี๋ยว สเปคต่อขั้นตอนต่อไปก็หมายความว่าพอหลังจากทานข้าวพักผ่อนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมุ่งตรงสู่จุดพักผ่อนของสิ้นสุดวันนี้คือที่ปากช่องที่ไหนครับ
วัดจันทึก
วัดจันทึกครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านเห็นนะฮะนักปั่นนะครับข้างหลังจะเขียนว่าปั่นปันบุญและมีเลขแปดสามหกอยู่นั่นคือระยะทางการปั่นครั้งนี้ถ้าท่านเห็นอยู่ตามข้างทางเส้นที่จะมุ่งเข้าสู่กรุงเทพอันนี้จะวิ่งต่อไปนี้จะผ่านกรุงเทพไหม
เอ่อจะพักคืนที่สามจะพักที่ชมรมชาวใต้
ชมรมเขาใต้เส้นเส้นเอ่อ เส้นตรงนั้นเขาเรียกเส้นอะไร
รัตนาธิเบศร์ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่น้อยนาธิเบศตรงนั้นบางบอน
วงแหวนวงแหวนตะวันตกครับ
ฮะ อ่าวงแหวนตะวันตกแถวบางบอนแถวสายใต้นั่นแหละครับโอเคนะครับเส้นที่ต่อเนื่องบางขุนเทียนบางบอน
ครับ
อ่าโอเคพอพักตรงนั้นเสร็จแล้วมุ่งตรงสู่เอ่อสะพานรามสอง
ไม่ฮะไปออกทางนครปฐม
ไปออกเส้นนครปฐมราชบุรีครับท่านผู้ชมครับ
ราชบุรีครับ เลยออกไปคือราช
เออโอเคครับร่วมทำบุญด้วยกันครับพี่ปั่นปันบุญครับ ครับ
เอาห้องน้ำพี่หายไปไหนวะเอา
ห้องน้ำ
ไปฉี่ก่อนครับ ไม่ต้องเผื่อพี่ เดี๋ยวพี่เดินไป
โอเคครับเส้นทางที่เราจะมุ่งตรงสู่ใต้ก็เริ่มตั้งแต่ เส้นเพชรเกษม
เกษตร
ใช้เส้นเพชรเกษมเป็นเส้นทางในการเดินทางนะครับปั่นตรงนี้ ไปสิ้นสุดที่
ปากน้ำหลัง
ปากน้ำหลังสวนครับโอเคครับ
อ่ะงัดยาง
อ๋ออุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ไม่ไม่ต้องติดรถให้มันเป็น
มียางใน มีสูบ อ่า
ภาระหนัก
ครับ
เราก็เอาขึ้นไว้ที่รถ
อ่าเสื้อผ้าอะไรครับพวกนั้นขึ้นไว้ที่รถแต่ว่าอุปกรณ์พร้อมที่จะสมมติว่ายางอะไรเงี้ยยางรั่ว
ยางอะไรพวกนี้ยางรั่วไอ้พวกอะไรต่างๆเราก็เก็บไว้ในรถ
เราพร้อมที่จะเปลี่ยน
service ซะ
ครับครับ
นะครับตอนนี้ที่จำเป็นจริงก็มีน้ำทาน นะครับแล้วที่เก็บสัมภาระบางอย่าง
ยางสำรอง
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ที่งัด ยางครับยาง
ยางยางสำรอง
ยางในครับ ยางใน
อ่า
แล้วก็ที่งัด
อันนี้ซ่อมกันเองได้
ทำเองได้ทุก
ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับอืม นี่ครับเป็นทัวริงทั้งนั้นเลยถูกไหมฮะ อ่า โอ้ลุงลุงครับแต่ทำบุญด้วยกันเลยครับโอเคครับ
ทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่าที่โรงพยาบาลปากน้ำแหลมฉบัง
ลุงจากที่ไหนครับ ลุงจากที่ไหนลุง
มาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ ลุงปักเข้าไปเลยแล้วก็มองหน้ากล้องยิ้มนิดนึงครับท่านผู้ชมครับโอเคครับร่วมอนุโมทนาบุญครับ
ขอให้พบแต่ เรื่องดีๆมีความสุขมีความเจริญนะครับเดินทางปลอดภัยครับสาธุสาธุ